แล้วก็เข้าไปเอาใส่กระปุกอีหยังกลมๆนะ
สวัสด ทักทายครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับ
มา
พี่น้องเด้อมื้อนี้ครับ
กินไปกินได้เบียร์ก็ประกอบตั้งแต่ปีแรกปีสองคนแล้ววะ
เดินทางมาฮอดสำนักงานแล้ว
ตอนมันไปทั่ว
นะครับสนง
ปีนี้ผมกิน
ได้ซอยจุนะครับมื้อนี้แม่
ปีนี้ผมกินแซ่บแซ่บ
เอฟ ซี สองพี่น้องครับสนับสนุนซอยจุครับ
หวานหวาน
อืม
ซอยจุแซ่บๆครับพี่น้องครับ อันนี้ เซ็กกี้
สวัสดีครับ
เอ็ดดี
บ่ได้ไลฟ์สดเลย
ส้วัสดีครับ
ครับน้องมีวิภาครับ
สวัสดีค่ะ
จากผู้ใดก่อนนี่
ขอบคุณ แม่วงเดือน
โอ้แม่ต้องเดียนนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณแม่วงเดือนนะคะขอบคุณค่ะ
เอาสนับสนุนว่าวันนี้ให้เรานะครับได้อยู่ได้กินก็ขอบคุณแม่เพิ่นนะครับ
กินให้เก้าพี่น้อง
โอ้บักย่างเด้าวะ
พอดี โอ้ยก็บ่ต้องเดาดอก
ธรรมดานี่แหละที่
<laughs> เอาธรรมดานะครับขอบคุณหลายๆนะครับกำลังแรงใจนะครับถือว่า เพิ่นฮักแพงนะครับแบ่งปันแนวสิ่งดีๆให้กับทีมงานเพชรลำเพื่อนเฮานะครับได้อยู่ได้กิน นะครับขอบคุณหลายๆ
มันบ่มีแม่ก็บ่มีแนวกินแรงดีมื้อนี้ว่าติ
นะครับ <laughs> ว่าแม่นหยังดอกกะสิพากันนอนเลยแม่นว่ากะสิอัน มันบ่มีแฮงอันหาแนวอยู่ได้กินแล้ว
วันนี้แนวคิดตอนเด้
เอาเอา
ไม่มาหอด
อยู่เฮียนหลังน้อยของพ่ออ้วนครับเฮียนหลังน้อยพ่ออ้วนแต่ว่าเป็น
เทิงห่วงนอนเทิงกินก๋วยเตี๋ยว
เฮียนที่อบอุ่น
แก้วอันนั้นไหม
อิหยัง
ชมบรรยากาศ
แก้วพลาสติกไหม ยังบ่ แก้วน้อยบ่ที่ไหน
เอามาเด้อพี่น้องครับซอยจูน้ำกันซอยจูน้ำกันพี่น้อง
เอาบ่ได้เจ้าแค่ไปเลยไอ้ตุ้ม ไอ้ซิมแต่ที่มึงงานดินข่อยบ่ได้รสชาติบ่
เปิดไปอยู่หั่น
เอาเอาซีมก่อนขออนุญาต
มันข่อยเป็น
อยู่ฝา
ซีม
โควิดบ่
เปิดเบิ้งเบิ้งสิบอก
โอ้ยว่าถอดตอนนี้ก็กินยังบ่รู้เรื่องกัน
เปิดประตูไปอยู่ฝาฝาทางนี้เด้อ
อันหนาวก็บ่หนาวจังได๋ปากแตกมาเลยโอ้เรื่องเงินไหล
กินน้ำหน่อย
เนี่ย
ครับเจ้าเจ้า
โอเคไป
เอาผักซอยผักแค่นี้
ไปพักเถอะ
โอเคแซ่บแต่ว่า ท่านกินดู
อืม
โอ้ยไม่ต้องพูด
ไม่ต้องพูด <laughs> อยู่เฉยๆ
อยู่เฉยๆ
อยู่เฉยๆไม่ต้องพูดเอามาพี่น้องครับกินข้าวน้ำกันครับ มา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 